อืม
เป็นกับบ้านไว้ทุกคนใช่ไหมล่ะ โอกาสที่เราจะฆ่าได้อะมันมีสูงเว้ย อยู่เยอะหน่อยอยู่เยอะๆหน่อยอยู่เยอะหน่อย มาดิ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  ปาน
เชียรีบจังวะ
เอาล่ะคุณคิวเจนวิทกับคุณเจนวิทใคร
ศพ
อะไรครับ
กันแน่นะในหมู่พวกคุณ
ผมไม่ได้เป็นครับคุณ
อะไรครับคุณมาโยนมาอย่างนี้ได้ยังไง
คุณคิวเจนวิทครับไม่ไม่ไม่ผมเข้าห้องมาผมเห็นแล้วหัวกะโหลก
ศพอยู่ไหน
ศพอยู่อิเล็กทริก
ศพไปในห้องไฟ
กูกำลังจะเดินขึ้นไปข้างบน
คุณคิวเจนวิทผมว่า ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยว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  เมื่อเมื่อกี้กูอยู่ในห้องไฟไม่เห็นมีศพเลย
อ้าว
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
เดี๋ยว
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
พี่พี่เดิน
เดี๋ยว อ้าวอ้าวนานี้
อะไร
แตกวะเนี่ยเฮ้ยแตก
กูอยู่ห้องไฟไม่มีศพ
เอ้ย
ไอ้แตกวะเนี่ย
ทำ quest อยู่ทำ
เฮ้ยพี่มันต้องมีได้ยังไงพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นอยู่ข้างบน
เอ้ย
เดี๋ยวเกิดอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆไอ้เล็ก
ห้องบนแล้วมันไม่มีศพอะ
เดี๋ยว
ไอคิวเจวิทมาขึ้นมาเข้ามาหลังพี่พี่แล้วเขาก็ฆ่าเลย
ศพที่ไหน
แล้วก่อนที่ผมจะเข้ามากดไอ้นี่ report อ่ะพี่ไม่ทันหันมามองเหรอ
ไอ้ฟาน
ก็กูทำ quest ไอ้เหี้ย
โอ้
<laughs>
พี่ไม่แกพาผมซวยแล้วเนี่ย
เออจบแล้วจบแล้วไป
เชื่อใคร
คิวเจนวิทเชื่อผมคิวเจนวิท
ไปไป อ่ะกูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อ
อ่ะถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ใช่ก็โอมนะถ้าไม่ใช่ก็โอมอ่ะ
ถ้าไม่ใช่ก็ผมต่อเลยก็ได้ถ้าไม่ใช่ก็ผมต่อเลยอะ
อ่าโอเคโอเค
เจนวิท
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยแต่กูไม่เห็นศพจริงๆนะเว้ย
มึงอยู่ข้าง
เจนวิท
พี่ผม
บนไงมึงจะเห็นได้ยังไงล่ะโอ้โห
ผมเห็นนะผม
ก็ได้
เห็นนะพี
เอาละใครโห่วตกูเนี่ยโอ้โห
เอ้าเมื่อกี้ได้ยินว่าให้โหวตเจนวิทไม่ใช่เหรอ
เฮียอะไรไม่เกิดไปไม่ใช่ทำไงวะ
มันบอกให้โหวตไอ้ป้านไม่ใช่โหวตกู
ก็บอกให้โหวตได้ไป
เอา
น่าเห็นไหม
จบแล้ว
เจนวิทมึงต่อเลยเจนวิท
ปิดปิดไมค์ปิดไมค์ปิด
เรียบร้อย
เจนวิทมึงต่อเลย
ไมค์
ไอ้เหี้ย ไอ้ป้านรีบฆ่าไป แล้วตัดไฟทำไมเนี่ยทำไมไม่เอา reactor ชิบหายแล้ว ผมกำลังจะตายทุกคนผมยังไม่ได้เล่นเลยผมกำลังจะตาย ป้านมันรีบคิวไป
เฮลโล
ผม
กดทำไมครับ
ผมจำเลือนลางนะว่าใครอ่ะเป็นคนที่อยู่กับคุณคิวเจนวิทอ่ะ
ไม่ก็กูจะเดินออกมาทำ quest ข้างบนแล้วกูไม่เห็น
<laughs> เจนวิทไม่ต้องไปมึงคนต่อไปเลย
เอ้าโอ้โหอะไรของมึงเนี่ย
เอาจริงดิ
เฮียมึงโหวตแล้วที่มึงไม่มีข้อหากูกำลังจะเดินขึ้นมาทำ
ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดเจน
quest ข้างบนกูไม่ได้สังเกต
เขาไม่มีข้อหาอะไรมึงเป็นผู้ต้องสงสัย
เออใครนะซัด
มึงสงสัยแล้วมึงเปิดหัวอย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าต่อไปไม่ถ้าเกิดเจวิทไม่ใช่ก็ต้องเป็นลิสกิ
อ้าวจะเป็นเล็กไอ้เล็กไม่เป็น
เอ้า
พี่เล็กก็อยู่ในห้องนั้นเหมือนกัน
มึงโบยอ่ะโอม
ไอ้เหี้ยทำไมกูชอบทำไมกูชอบการแบบว่า ไล่ไล่เรียงเตะทีละคนว่าไอ้เหี้ยกูแบบ
กูกูว่าที่ไอโอมไปเที่ยวทั่วคนอื่นเนี่ยกูว่า
ไอโอมทำไมมึงโบยคนอื่นอย่างเงี้ย
ผมขอเลย
โอมถ้าโอมโบยถ้าโอมโบยอ่ะไอ impostor ต้นเกมอ่ะมันมันเสี่ยงเกินไปมันไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอก
ไม่มันอาจจะการซื้อใจไงขายไอ้ปั้น
พี่เล็ก
ไม่ไม่คือแล้วซื้อใจยังไงวะ
ว่าว่า
ซื้อใจยังไงตาหน้ามันก็ต้องโดนโหวตอยู่ดีถูกไหม
ใช่พี่
ถ้ามันไม่ใช่อ่ะ
ไง
ฮะ
ถ้าเกิดสมมติว่าเปลี่ยนจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็คือมันขายไอ้ปั้น
อ่ามันมันก็
พี่ ผมผมผมไม่ได้มีความแค้นอะไรกับพี่ปั้นที่จะขายเขานะพี่
ขายกันอย่างนั้นเลยเหรอวะก็เกินไปนะเว้ย
มันมีสิทธิ์ใช่แต่มึงก็จะไหมว่า
ไอ้เจมันมีผู้ต้องสงสัยคือพี่กับ Jenwit_Ku ไงมันจะมาโหวตผมได้ยังไงเล่า
เอ้ยตั้งกูสงสัยอย่างเงี้ยกูไม่ใช่งั้นกูจะโหวตมึง
เฮ้ยฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปในทิศทางเดียวกัน
ไม่ ทำไมทำไมมึงถึงสงสัยกูก็กูกำลังจะเดินขึ้นมาทำ quest ข้างบนแล้วกูไม่ได้สังเกต
ไม่สังเกตได้ยังไงเจ๊มึงคนตายข้างๆมึงมึงจะไม่สังเกตได้ยังไง Jenwit_Ku
เอ้าก็กู
เฮ้ยแคปชื่อคนตาย
กูดู map อยู่กูจะเห็นไหมก็กูดู map กูจะดูว่า quest กูอยู่ไหน
เร็ว Jenwit_Ku พี่
อ่า quest ล่าสุดทำอะไร quest ล่าสุดทำอะไร Jenwit_Ku
ทำไมดู
ฮะ
อ้าว Jenwit_Ku น่าสงสัยนะ
ล่าสุดตอนนั้น
ทำอะไร
ตอนนั้นก็ซ่อมไฟไงซ่อมซ่อมไฟแล้วก็เราจะขึ้นไปข้างบนไปทำ quest ข้างบน
ต้องกดแล้ว Jenwit_Ku เร็ว
เพราะ quest ข้างบนกูอยู่ quest ข้างบนกูอยู่อ่ะกูอยู่กูมี quest ข้างบนหมดเลย
ไปแล้วอ่ะกูไม่ได้โหวตไม่ได้แล้วกูโหวตไอโอมไปแล้ว
เอ้าโหวตกูอีกแก
พี่ก็พี่น่าสงสัยอ่ะ
ชัวร์เช็คชัวร์
กูแค่ไม่เห็นศพนี่กูน่าสงสัยแล้วเนี่ย
อ่า
เห็นไหมเห็นไหม
ป้านมึงพวกมึงพวกมึงมึงมา
เจนวิทไม่
พวกปากก่อน
ไม่สังเกต
แป๊บนึง
แปลกๆนะ
เงียบไอ้ป้านมึงรีบฆ่าเกินไปอีเหี้ยโอ้โห
โดนเฉย
มันต้องสอนเยอะๆก่อนแล้วค่อยฆ่า
เจอ skill โคน
โอ้โห
เมื่อกี้คือรู้จริงหรือว่าปั่นเล่นนะคือแบบโคตรแบบ
ไอ้พี่ก็มันมีสองคน
อ่าขอบคุณพิมพ์ความสนใจครับผมไป อยู่กันเต็มเลยซากิเดินลงมาจากข้างบน ถ้ามีคนตายนี่คือซากิแน่นอน ปิดไฟอีกแล้วขยันตายนี่คือซากิแน่นอนกูว่าแล้ว เอ้ยเอ้ยกดกดเออนั่นแหละ ว่าแล้วเอ้ยคนตายคนแรกจริงด้วย
สีชมพูว่ายังไงบ้าง มีอะไรที่พูดหรือเปล่า
เฮ้ยสีชมพูไม่ได้เป็นเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บอล
เมื่อกี้ผมอยู่กับสีดำนะสีดำสีชมพู
ใช่ไหมสีดำไอ้เล็กไอ้ปั้นไม่ได้
ตอนนี้ใครอยู่ด้วยกันบ้าง
เป็น
เมื่อกี้เดินสวนไปเลย
ฮัลโหลไอ้เล็ก
เจอศพ
ตอนนั้นอ่ะมันมีใครบ้างดำ
พี่ตายหรอ
คือเราอยู่กับชมพูเว้ย
เอาเลยครับเลิกผมเลยผม
ดำ
ไอ้ปานไอ้ปานเป็น
แล้วพอไฟดับ
เออกำหมัดกำหมัดนั่นเลย
engineer ป่ะ engineer ป่ะล่างซ้ายอ่ะล่างซ้าย
เสียงไมค์เบา
engine engine
Engine
เอออ่าโอเคไอไอห้องนั้นอ่ะ เจนวิทมีศพตอนเข้าไปเจอศพเจนวิทปุ๊บเห็นสีชมพูเดินผ่านไปทั้งทั้งที่ ควรที่จะมีใคร
อันนี้คือมึงเห็นมันฆ่าใช่ไหม
ไม่ได้เห็นฆ่าแต่เห็นศพแล้วก็เห็น
กิสกีกูเสียอีกแล้ว
มันมีแค่ทางอ่ะเห็นว่ามันจะมีแบบเป็นแบบป่องๆไอไอที่เป็นฉากอ่ะ
เฮ้ยใคร
ใช่ใช่
เอ้ยเดี๋ยวทุกคนกิสกีผมเสียแป๊บนึง
เออไม่ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นมีท่อหรือเปล่าถ้ามันลงท่อแล้วนี้
มีใครเห็นเรา
เป็นไปได้
เราเราก็เห็นไอ้ภาพมันซ่อมอ่ะแล้วมันขึ้น
พี่เล็กโบดใครพี่เล็กโบดใคร
ไอวอลเป็นเปล่าวะ
ตามที่ข้อสงสัย
เฮ้ยแต่มันซ่อมแล้วขึ้นนะ
ไอวอลเป็นหรือเปล่าวะ
มันซ่อมขึ้นมันซ่อมขึ้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าหล่นสิ
หรือเปล่าถ้าผิดก็ไอซันนะเออ
skip เปล่า
ถ้าผิด
ไม่เห็น
อาจจะคิดว่ากูก็ได้แต่กูไม่ใช่
อันนี้ผม
สงสัยไม่รู้ว่าตรงนั้นมีท่อแล้วมันลงไปหรือยัง
ถ้าไม่แน่ใจก็ skip ไปก่อนอ่ะเพราะไม่เห็นไง
อันนี้โหวตใครขออีกที
ได้ไฟดับอะมองไม่เห็นมองไม่มองไม่ทันจริง
ๆผม skip เพราะว่าผมไม่เห็น
โอ้ยทำไม green screen
เขียวอ่อนนะไม่เป็นแน่นอน
ต้องมาเสียด้วยวันนี้
เท่ากันวะ
เอ้าเท่ากันเฉยโอ้จบแล้ว
ตายก็ดูด้วยนะ
เล็กก็เห็นเล็กก็เห็น
โอ้ ยมีปัญหากับ green screen
เริ่มมาไฟดับตายสอง
ผมไม่มีปัญหากับ green screen ผมแล้วทุกคน green screen ผมเสีย ปั้นคาเราอ่ะปั้นเหลี่ยมโอ้ยแล้ว green screen ผมจะเสียไปถึงไหนวะเนี่ยแม่งเอ้ยเสียแล้วเสียยาวเลยนะแหม
เกมนี้มีสี่ต่างหาก
มาปิดมาปิดมา
โอ้ยผมมีปัญหากับ green screen แป๊บนึงมาเสียอีกแล้วโอ้ยแทนอเออหายไปทีนึงกว่าจะแก้ได้ทุกคนประสาทแทบกินโอ้ยได้กลับมานั่งเล่นกับเขาสักทีนึงเฮ้ยโอ้ยเสียอีกแล้วแป๊บนึงนะ
ใคร
เฮ้ย
ใครใคร
มีคนเดินผ่านมีคนเดินผ่านไอตัวเหลืองเจนวิทเดินผ่าน
เดี๋ยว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 
เจนวิททำอะไร
เดี๋ยวก่อน
โอ้ใครวะที่เดินผ่านอ่ะ
เดี๋ยว
กูอยู่กับ impostor อยู่กับ impostor เขียวเข้ม
เหมือนเราเดิน
ทุกคนหยุดก่อนทุกคนหยุด
เอาอยู่ตัวก่อนที่
เราอยู่กับชมพูตอนส้ม
ไม่มันมันเข้าใจไหมพี่มันมันมีคนเดินผ่านนะแล้วผมไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะ
ไอคุณพี่เจนวิทมัน เอ เอฟ เค อยู่ตรงโต๊ะ มึงบอกมันเดินผ่านเดี๋ยวก่อน
พิรุธ
เมื่อกี้ใครพูด
ไม่ไม่ผมจำชื่อไม่ได้ อาจจะเป็นใครสักคนอ่ะที่เป็นเดินผ่านแล้วมีคนมา
อะไร
report ศพอ่ะ
เอ้าก็มึงบอก
อะไรใครโว้ยกูกูซ่อม green screen กูอยู่
เจนวิทเจนวิทมันยังยืนอยู่เฉยๆอยู่เลย
กูซ่อม green screen กูอยู่ green screen กูเสีย
แล้วมั้ง
ใครโว้ยกู
ได้เหรอ
ว่าแต่ว่า
เอออยู่ๆก็โบยเจนวิทอ่ะไม่ทำเป็น
แตกปะเนี่ยเฮ้ยความแตกปะเนี่ย
พี่ผมไม่สังเกตจริงๆพี่
ใครโว้ยแตกโอ้ย green screen กูก็เสียจังเลยนี่
มึงมึงซ่อมออกซิเจนที่ไหนโอมมึงซ่อมออกซิเจนที่ไหน
ออกซิเจนมีอยู่สองคนก็คือสีดำกับสีเขียวอ่อนคือกู
ผมบอกว่าผมกำลังจะไปซ่อมออกซิเจนโอ้โห
น้ำตาเกียไหลเย้ย
เมื่อกี้อยู่ตรง weapon ปะศพอะใช่ไหม
ศพอยู่ไหน
ไม่มันศพมันอยู่ระหว่างทาง
เอ้ยไม่ใช่
ออกซิเจนเดินลงมาเออใช่ใช่
ข้างล่าง
โอ้ย
มันออกมาทางซ้ายแล้วก็ล่วง
ซ่อมได้แล้วกว่าจะซ่อมได้
แถวแอดมินปะ
ไม่ไม่ชิว
ไม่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 
ชิวขวาล่างขวาล่าง
ชิวอ๋อตรงชิวโอเค
skip ก่อนไหม skip ก่อนไหมไม่มีหลักฐาน
อ่ะ skip ไปดิ skip ไปดิ
ไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
เจนวิทเป็นหลักฐาน
เดินผ่านว่ะ
ไอ้เหี้ยเจนวิทเดินผ่านยืนอยู่บนโต๊ะไอ้สัส
ใครโว้ยกูกูจัดกินกูซ่อมกูซ่อม green screen อยู่ฮัลโหลโอ้โห
ใช่ใช่พี่
ปิดไมค์ไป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 
ต้องไปแถวชิวอ่ะพี่ศพอ่ะ
ทุกคนยังไม่หมดจ้ะนับเวลาไว้อยู่ ทุกคนผมโดนโว้ยซ่อม green screen อยู่ดูเฉย เล่นอยู่ครับ เล่นอยู่ยังไม่ดู เราอยู่ห้องล่างห้อง communicate นะ ปิดประตูแอร์ออก อ้าวสวัสดีเล็ก ไปกับเล็กก็ได้ฮะช่วยใจสกิสปักคอหัก เออแตก ออกซิเจน ออกซิเจนล่างนี่แหละ คนไม่ค่อยซ่อมกันนะเหลือออกซิเจนบน ไม่มีใครไปบนเลยเหรอ ใครซ่อมอ่ะ มีใครซ่อมไหม เล็กเร็วเล็กเร็วเล็กเร็วเร็วเฮ้ยแพ้ปะเนี่ย อุ้ยเกือบ สีเลยเป็นเดียว อะไรอ่ะทำไมผมโดนโวยผมซ่อม green screen ผมอยู่อ่ะ ผมโดนโวยเฉยเลยอ่ะ คืออะไรวะ อ้าว เอา
จริงด้วย
เอา
เฮ้ย
แม่งใครตั้ง kill distance เป็นเหี้ยเลยวะ
ทำไมมัน
อยู่เป็นกิโลฆ่ากูได้
<laughs>